สวัสดีค่ะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ จะกินหมี่กะทิอุบลนะคะ อันนี้คือน้ำหมี่กะทินะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ทำจาก หมูสับ นะคะ กะทิพริกแกงแล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็จะมีเส้นเล็กลวกนะคะ ผัก ก็จะมีหลากหลายชนิดนะ ก็จะมี ใบกุยช่ายนะคะ ใบชะพลู ผักกาดหอม ผักบุ้ง กะหล่ำ เอ้ย ไม่ใช่กะหล่ำปลีพูดผิด หัวปลี แล้วก็มีใบบัวบกนะคะ เนี่ยค่ะ หมี่กะทิตำรับอุบลนะคะ ฝีมือซ้อแดงนะคะ ซ้อแดงเป็นคนที่ทำอาหารเก่งมากเลยนะคะ เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ เหมือนญาติผู้ใหญ่ของปู้กับน้อยนะคะ จะทำอาหารให้รับประทานบ่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอเส้นจากซอแดงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูตอนกินนะคะ อ๋อ แล้วก็ ถ้าเผื่อใครชอบเผ็ดๆนะคะ อันนี้จะเป็น พริกอินเดีย อันนี้คือเป็นพริกป่นธรรมดานะคะ พริกอินเดีย พริกป่นอินเดียอันนี้เผ็ดมากๆเลยค่ะ อันนี้เผ็ดธรรมดาเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนกินนะคะ